ที่นั่นก็หมุนตัวเดินซอกแซกซอกแซก หรือต้องเอาไอ้นี่มาเอาดิ้นเร็วมานะ ถ้าดิ้นเร็วอาจจะหลุดไปนานแล้วปะเมื่อกี้
ไม่หลุดอะเกมเหี้ยดิ้นยากไอ้สัสโค้ง
ถ้ามึงไม่ได้ดิ้นหลุดเหรอมึงดิ้นหลุดก็ตอนที่กูไปส่องแล้วกูโดนตีสองทีอะ
เออใช่กูดิ้นหลุด
ดิ้นหลุดตะขอไม่มีอ่ะ
แต่ก็
โดนถอนไปสองอันแขวนไม่ได้
แต่กูใช้ auto click แต่กูเล่า auto click มาใช้อะ
แป๊บนึงนะกูหาตัว เอาไปเลย
งัดโทเทมมาเต็มแข้งงัดโทเทมอ่ะ กูต้องเล่นสายปั่นไว้เหี้ยแบบ จุ่มสามจุกหนึ่ง
รอบนี้เดี๋ยวเล่นเองเพื่อน
ตีกันเปล่า
งุนหงิดละ งุนหงิดละไม่ได้เล่นเลย ไม่ได้เข้าแมสสักครั้งเลยวันเนี้ย <laughs> ไม่ได้เข้าแมสเลยนะไม่ได้เข้าแมสเลย เจอแม่งโอ้โหกลางทางตลอด
ดูไม่ได้จับ
เจอมันคือเจอตลอดแต่คนอื่นเว้ย คนอื่นเราต่อ
จริงๆ กูไม่ชอบเล่นตามแมสแบบ มันซ้ำๆจำเจ
ก็นั่นแหละเพราะอันนั้นแหละคือวิธีดีที่สุดแล้ว
ชอบเล่นตามแมส
เล่นตามแมสเล่นตามแมสเล่น LT อ่ะ the
ชอบตัวนี้มากกว่าชอบตัวโมริมากกว่า
best สุดแล้ว อ๋อ
มันไม่เหมือนเดิม
เจงชอบแบบ กูเป็นเหี้ยโรคเป็นโรคจิตสัตว์ชอบแบบวิ่งวิ่งวิ่งโดนตีแล้วชอบย่อใส่ สุดท้ายก็หันมาเจอเพราะกูร้องดังมาก
ตอนมึงย่อมึงเสียความเร็วไปหมดเลยนะบัตรลัดมันก็เสีย
ไม่เสีย
ไม่รู้ บัตรลัดคืออ่ะฆาตกรถ้าเกิดเรากับมันยิ่งไล่กันนานเท่าไหร่บัตรลัดยิ่งเพิ่มความเร็วของทั้งสองคนจะแบบเร่งแบบ speed อะ ปื๊ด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 แรงจะแรงขึ้นกว่าเดิมอะ
แต่ฆาตกร ก็ตันไม้
ฮะ
ต้องตันไม้มันหาย
เออต้องตามมาให้ได้ บัตรลัด
มีแค่ฆาตกรไม่ใช่เหรอไม่ใช่ เออ
ฆาตกร
เออไม่มี
เซอร์ไม่ติดเซอร์ติดแค่ไอ้นี่ต้องใช้ ยังไม่มาตัวยังไม่มา เนี่ยตัวใหม่ไม่มาเว้ยด่านใหม่มาตัวใหม่ไม่มาเหมือนไอ้นี่เลยนะเหมือนหลุมมันจะไม่ออกเลย
ใช่
เห็นท่อนไม้อะแต่ไม่ใช่คนละด่านมีสองชั้นด้วย หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเซมีไว้ไว้
ป่ะก่อน เดี๋ยวพาไปหาเก็บ
เฮ้ย ที่จริงมึงใช้นี่นะเว้ยเปิดแล้วคนอื่นเห็นด้วย
ร้อนเนอะ
ไม่รอละก่อนเราเปิดแอร์
เพราะล่ะ เดี๋ยวจะเป็นนักถอนโทเทมชำนาญ เจอเทมเปอร์ว่ะ
อยากกินปูทอดวะเคยกินปะ
ไม่เคย
ปูตัวเล็กๆทอดอะ เคี้ยวทั้งตัว
เคย
มีโทเทมอยู่ ตรงเนี้ยนะ
ล็อกเครื่องนี่หว่า
เจอโทเทมไฟ
นัดเลยก่อน
หายตัวอีกแล้ว
ตัวอะไรหายตัว
เดเลด ล็อกเครื่องล็อกเครื่อง
ไอ้บ้านฆาตกรไม่ล็อกนะ
ตัวเทมไฟอยู่ไหนก่อน
เฮ้ยก่อน รอไอ้นี่มันหายไปไหนอะ
อยู่ใกล้ๆกับไอ้อะไรวะ ขอนไม้อะทางบ้านเหมืองอะมันจะมี มันติดอยู่กับต้นไม้อะไม่ใช่ตรงท่อนซุงหรอก ตรงกลางๆเดินหาอยู่แถวนั้น
เลย
ก่อนไอ้นี่แดงมันหายไปไหนอะ โอ้โห
อยู่กับเรา
อืม คือของก่อนเล่นอยู่ ก่อนมันงงลอยวะ พี่เห็นนะเจ้าว่าน้องมา อ้าวโดน เกือบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ยแม่งเอ้ยโดนไปดิ ก่อนตอนก่อนโดนไล่มันหายตัวไปหายตัวกลับใช่ไหมไฟเลยไม่ขึ้น
อือฮึ
อืมว่าละ
ต้องมองหลังตัวมันวาวเหลือเกิน
ใช่ต้องมอง ตัวมันจะวันวาว ใครยืนนิ่งอยู่อะ
วิ่งวิ่งวิ่ง ไวมากไวมาก ตีไก่มากตีไก่มาก
ใช่ตีไกล มาแล้วเด้อ
โอ้ โอ้ โอ้
ไฟมันหายไปช่วงหนึ่งเห็นปะ
อืม ออนเห็น
กูเบื่อวิ่งหันหลังก็
เราไป
เห็นอยู่
เดี๋ยวชี้ไปไกลอีก
ฮิวได้ใช่ไหม
เอ่อไม่น่าได้
โอ้ โอ้ กู
เดี๋ยวต้องไปบ้านฆาตกรแล้วก่อน
เสียงอัดทรมานมาก
อ๋อเขามีฮีโร่ไหมไปบ้านฆาตกรได้ไหม
โอ้ยเหี้ย
นี่ไง
สัตว์เอ้ยอยู่ข้างหลัง อู้
เจ็บทุกคนกระจายกันเจ็บครับก็
โอ้โห ไอ้นี่มันหายนานมากเลยนะ แสงไฟอะ ประมาณ 4-5 วิอะ
ดูเธอเริ่มก็ได้แล้ว
ใช่มองไม่ทัน
เปิดใจเยอะ
เสียงก็หายแสงก็หายตอนอัด กูระปวดหัว
ไม่ใครอยู่ปะ
อยู่เราอยู่เรา
อยู่กับก่อน มีฮีโร่ปะ
ไม่มี
มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
โอ้โห ฉีกทั้งวันนะกูบอลโล
ลืมแต่ไปเลย
ตามมาละ
พวกนี้หยุดเดินทำไม
เกือบไว้เหี้ย
ตามติดตูดอยู่นะ
ใช่ใช่
กูอยู่กู เดี๋ยวข้างแล้ววะ ไอ้อะชอบ ชอบกู ใครไม่ฉีกก็ได้
อยู่กับเรา
โทเทมไฟมีครับ
ไม่รู้อาจอยู่ใต้บ้านอ่ะ
ใช่ใช่
อาจจะเพิ่งมาอ่าน
กล่อง เอ้า เฮียอะไรฮิวไม่เสร็จแล้วแม่งเสียกล่องไปแล้ว
กองพยาบาลเหรอ
เออ ไปแล้วกัน
โหก่อนล้มไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าไม่เห็นไกลมาก
บ้านหนึ่ง
โหไกลอ่ะออร่าไม่เห็น มีใครอยู่แถวกอนบ้างไหม
ไม่อยู่ไอ้นัทอยู่ขวามือเรา
ที่เล็กกึ่งเป้า
ใช่
โอ้โห มันตามมาแล้วนะ
อะไรนะ
เออ อ๋อแบบแจ้งเตือน10%สวยงามเลย
ก่อน
ล้มอ่ะล้มแน่ๆล้มแน่
เอ้า ก่อนเอาต่อเลยเหรอ
หายไป หายไปแล้ว
อืมดูนี่ ตามก่อนอืม
ล้มแน่ๆคนล้มแน่ๆ
ไปหาสมถุยดีกว่า
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
เอางั้นเลยเหรอก่อน
ไอเด็กเหี้ยสัตว์ชอบตั้งนาน ทำลายข้าวของนี้ได้ไงวะ ฉีกแผลไม่ไปทีดิ ฉีกแผลไม่ไปทีดิ
เฮ้ยเพื่อน save ก่อนหน่อย
ได้เลย
มาแล้วมาแล้ว
เครื่องไม่เดินเครื่องไม่เดิน
ใช่เครื่องไม่ปั้นเลยก็ได้
ยังอยู่กับเรานะ
ก่อนแล้วปั่นขึ้นที่กองมากับดักนะ
เอาเราไปไหนเนี่ย
หาเครื่องอยู่
นี่ เยี่ยดูเลย มีคนมารับแล้ว ยังไงยังไง
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
มันโอ้โหตีเข้าแผงเลยพ่อมึงคือ
ไอ้เหี้ยทรมานชิบหาย
นี่นึกว่าโดดทันแล้วนะ เฮ้ยมันอยู่มันนะ
เอาก่อนแล้วไอ้กับดักนี้จะหายไปแล้วใช่ไหม
เอาแล้ว
ฮะ
กับดักที่ก่อนวางไว้อะ
ใช่
อืมอยู่ได้กี่วิวะเนี่ย
คือไม้มึงไกลมากใช่ไหมเนี่ย นี่ขนาดอ่านหลอกจะข้ามกำแพงไปทีหนึ่งมันตีโดนว่าวแล้วอ่านก็วิ่งกลับ ไปข้ามกำแพงใหม่ แม่งก็ยังตีโดน โอ้โห นี่กูจะต้องลอง
มันยื่นมือมาตีเว้ย
ไอ้เหี้ยคือ กูจะข้ามรอบแรกแต่กูหลอกมันไงกูจะไปกำแพงแล้วกูวน มันตีว่าว
ใครมีบอลโล่
ไอ้น็อตหลังมึงอะ
เออกูรู้
โอ้ยพรุ่งนี้กูจะลองไปเล่นในคอมแล้วไอ้สัส จะมีช็อตแบบนี้ไหม เจอเกมเนี่ยอะไรก็หัวร้อนโม่อะไรด้วยเฮ้ย
อุ้ย แต่นะ เฮ้ยอยู่กับเราอ่ะ
ตัดไปต่อไหม
มาแล้ว
ทำไมกูใจเต้นวะ
ใจ
อยู่กับเราอยู่กับเรา
นี่นอนตรงนี้เนียนดิ นอนไม่ได้ อะไรวะ
ทำไมพาเข้าของกันเลยปะไม่แย่ว่ะ
มาแล้วไอ้สัตว์ ตามกู ใช่ปะมองไม่เห็นแล้ว ตามมึงวะ
ไม่ได้อยู่กับเรา
อืม
พยายามอยู่ นะ ด้วยก็
เรากำลังจับไส้อยู่ ไม่ให้
เอาก็ได้ เอาก็ได้
เดี๋ยว
โอ้ยสัตว์มันมีเครื่องลบเองด้วยนะเว้ย
ใช่ ไม่เห็นตรงนี้ไม้ก่อนเล่นหมดแล้วนี่หว่าจำได้
เครื่องระเบิดเลย
ไปจ้า เตรียม
โอ้
หาคนไม่เลย
<laughs>
เออ
ไอ้เหี้ย
เออ
มันโซนอยู่ตรงเรา
อัน
เออ ปุ่มไม่ทำปุ่มมาปุ่มจะ
เออ แล้วพร้อมกันด้วยนะประเด็นอะ
คนหลังคนหลัง
ฮะ
เยี่ยมว่ะ
ของเกาหลัง
คนหลังคนหลังคนล้มแน่คนล้มแน่
อืม
คนดักคนดัก
เครื่องนั้นกูก็ไม่
ปั่นเลยเราลากมาแล้วยังไงเราว่าเราไม่น่ารอดว่ะ
ไอ้เหี้ย support ก่อน
ปั่นไปปั่นไปปั่นไป หรือถ้าจะมาแทงแล้วเล่นต่อให้ก็แล้วแต่
บล็อกแล้วบล็อกแล้วบล็อกแล้วก่อนบล็อกแล้ว เอากูแล้วเอากูแล้ว สามารถตายได้เลยนะ มันไม่เอากูแล้ว
ใครยังไม่โดนแขวนนะ
เอา เอากูแทน
เอา
อันโดนยังวะอันนั้นจะยังไอ้น้องมันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ ใครอะ
ฝั่งฝั่งบ้านฆาตกรหรือว่าฝั่งเหมือง
ไม่รู้
เราอยู่บ้านฆาตกร
น่าจะดีเลย
เดินมาทั่ว
ไอ้น็อตอยู่บ้านฆาตกรเมื่อกี้
เครื่องไม่เดินพวกมึงเดินเล่นกัน
นี่ไงเดินแล้วเนี่ย
กูไม่ให้เดิน
ปั่นอยู่เลยนะ
กูจะไปช่วยกอนเมื่อกี้
ไอ้เคาน์เตอร์
อ่านเห็นอ้ำปะ
เห็นกรอยู่ ใช่กรมาเนี่ย
อยู่กับเราอยู่กับเรา
ไม่ใช่ไม่
อ้ำ อ้ำที่ยองมาใกล้เนี่ย
ใช่ก่อนกู
ใช่ อ้าวอันนี้มึงเหรอนี่กูนึกว่ามึงเล่น
ไม่เล่นกูไปบล็อกมันทีแล้วแบบมันเริ่มไม่เอาเลย
อ่านอ่านเห็นอ้ำไหมอ่านอ่านวิ่งมาทางนี้นะอ่านหลังมาอ่านหลังมา อ้ำจะโดนสามแล้วเว้ยแขวน
เราอยู่บ้านฆาตกร
อีกเครื่องหนึ่งน็อตปั่นอยู่
แต่
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเพื่อน
80
น็อตหลังมึงอะ
แม่งเลย เออ
ไอ้เหี้ย
ตกใจที่ ด้วยอ้ำมันยืนหน้า
เราไม่มีไฟเลยไง
ไอ้เฮียอยู่ดีมาแบบขอบิณฑบาตไอ้สัตว์ปงปง
ว่าไม่เห็นหรอไหมไม่เห็นว่ะ
เนี่ยแรกนะจ๊ะ
ไม่ไล่แล้วไปไหนไม่รู้
เอาไปก็ได้ตามรอยเลือดไป
ได้น็อตแล้วมั้ง
เดี๋ยวกูสานต่อเจตจำนงแห่งไฟมึงเองวะ
อ่านหลังแล้ว
วนวนวนตีโดนตีโดนทุกทีแหละ มึงตีตรงนั้นก็โดนกูเนี่ยรู้เปล่า ไม่ต้องไล่กูก็ได้
เฮ้ยมึงสานต่อเครื่องกูดิเครื่องกูจะเสร็จแล้ว
อ่านต่อแล้วโดนตีอะดิเหี้ย
เราอยู่
มันกลับไปแล้วนะ
โอ้โหก่อนก็จะตายเหี้ยกูก็จะตาย <laughs> กูก็จะโดนแขวนสามไปสัส
ไอ้ตีมึงเล่นอยู่อ่ะ
ไม่ได้เล่น
ไอ้หางหลังหลังหลัง
มาถีบเครื่องอยู่
หลังอยู่หลังอัน อยู่กูอยู่กู อยู่กู
มึงโดนแขวนยัง
ยัง
ให้มึงไปก่อน
ไปเลย อยู่กูอยู่กู
วิ่งหากรแล้วนอนมึงอะ
ไปเลยขอแต้ม
ก่อนฮิวตัวเองอยู่อะก่อนชักมืออยู่อะ
อยู่ไหนกูมีก้อนอยู่ไหน
นะ
ก่อนอยู่บ้านฆาตกร แถวนั้น
แล้วบ้านฆาตกรอยู่ไหน
มันน่าจะโซนเครื่องนั้นปะ
อืมมันเหลือสามเครื่องอะมันต้องเลือก
นี่ไงข้างหน้า อ้าวไม่เห็นแล้วเหรอ
เห็นดิแต่สนใจ
เฮ้ย เนี่ยข้างหน้า
แต่สนใจน้องมากกว่า
นอนอยู่เครื่องก่อน
มันต้องมีมันมีเครื่องอ่ะมันต้องมีหนึ่งสองแล้วมีอีกเครื่องหนึ่ง
ตีไกลจ้า
เออ
เครื่องตรงเนินอ่ะ
คนนึงกูทำเสร็จแล้ว เดินไหนก็เดิน
เนินไหนเนินไหน
ฆาตกรทำแล้ว
อ่ะเนินนี้ยังใช่ไหม
เดินบ้านฆาตกรก็ทำแล้วเดิน
มันเฝ้าเครื่องอะ
อืมโซนเครื่อง อย่างไอ้น็อตมันยังไม่ทำเนินตรงนี้เว้ย <laughs> อ่ะเนินตรงนี้ไม่ทำมันเนินหน้าประตูน็อตจะไม่ทำ
เตรียม
ใช่วะกูทำไปแล้วนะ
เออ ยังไม่ทำ อืม จุ่มสามแป๊บเดียว เปิดกูด้วย ปั่นเร็วขึ้น ปี๊ด
มาละ
จริง อื้อหือ สวัสดีครับพี่น้อง
กระทืบกูปั่นต่อล้อเล่นล้อเล่น
เล่นไปเล่นไปปานอยู่ปานอยู่
อยู่กูโอ้โหที่โคตรไกลเนี่ยมันทำ
<laughs> อัน
ไปก่อนไปก่อน อันยังล้มได้อยู่
เล่นไปเลยเล่นไปกูยังไม่ต้มสักครั้งเลย
เออ
โนวัน
อันอยู่ข้างหลัง
เอามา
โอ้โหดูทันไหมเนี่ย
ไปไปไป
เสร็จเลยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ประตูเลยประตูเลย
เออกูอยู่ตรงประตูเลย กำลังออก ขึ้นไปข้างบนอ่ะ
อยู่ไหนเพื่อน มีอยู่ไหนเหรอ
จะไปบล็อก
ไม่ทันเลย
ไปตรงประตูแล้ว
ประตูนู้นใช่ไหมประตูเมืองไอ้ประตูเนิน
ประตูนะ
ประตูนู้นก็มีประตูเนิน
ใครมีบอลโล่อะเตรียมช่วยอ่านนะ
ได้
กูไม่มี
มันไปประตูเนิน ไม่กลับมาแล้ว มันจะเห็นก่อน ไม่โซนเฉย
มึงกดยังไงมึงช่วย
โซนเฉยวิ่งไปวิ่งมา
ถ้ามีโวโล่ไม่ไปช่วยอ่ะ
แล้วเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย
อ่าน
ประตูนู้นเป็นไงบ้าง
ไม่เห็นมัน
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังครับ
ไม่เห็นมันแล้วนะ
ช่วยอ่านแล้วก็ช่วยกันบังได้อยู่
ชิบ
ได้
โอ้ไปน้องเดี๋ยวพี่ตายเอง
ช่วยอ้ำช่วยอ้ำช่วย
ไปไปไปอ่ะไปไป ไปไปไปออกไปออกไปออกไป <laughs> กูไม่น่ารอดแล้วล่ะ ไอ้เหี้ย
ประตูความไม่อุ้มนะ
ฮะ
มันไม่
เก้ายัง
ยังเพิ่งล้มเมื่อกี้ ได้แค่40เองเต็มที่
อ้าว
อ้าว
แล้วกูรู้ได้ไงเนี่ย
บอลโล่หมดแล้วเหรอ
ใช่
หมดแป๊บเดียวบอลโล่ บอลโล่3นะ
มัน
อ้ำบอลโล่อะไร
ไปชุบอ้ำเลย
บอลโล่3บอลโล่3
อันตายเลยอันตายออกเลย
พี่เปิดยัง
ออก ประตูนี้ออกได้ปะ
โอ้โหยังไม่
ยังไม่ได้เปิด
นี่ไงกูขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
เปิดเลย
วิธีแต้มบวกนะ
เออเราเล่นกันนี่ไง ตายไม่เป็นไรเว้ยอยู่ที่ว่าเรนต้าเป็นไงบ้างแค่นั้นเอง
ที่นี่แรง
แก้ต้องมา
เจอกันนะน็อต น็อตมาตรงนี้เพื่อนมาได้ป่ะ
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
เราอยู่ตรงประตูแล้ว
มีมันคนรักพังถ้ามันตัวอื่นดึงกูเลยอะ มันแบบโค้งๆฉึกๆ
บอลไอ้นี่หมดเว้ย บทหนึ่ง สวยอยู่
บวกสองครับ
ไม่พอขาดนิดเดียว ขาดอะไรวะ
สอง
รู้เลยขาดอะไร
กูไม่โดนแขวนอีกแล้ว
รู้เลยขาดอะไรโอ้โหนี่สายปั่นเลยน้อง
อยู่คนเดียว
เล่นกันโจ่งครึ่มเลยนะ
บอกแล้วสายโจ๊กไม่รุ่งกูไปสายปั่น
ก่อนเล่นคุ้มเลยอะก่อนแบบใช้ไม้ตรงนั้นแบบหมดเกลี้ยงเลย
กูยังไม่เป็นไม้สักอันเลย
ก่อนใช้แบบก่อนใช้คุ้มเว้ยแต่ว่าก่อนรอดไงก่อนใช้แบบคุ้มจัด กูเห็นแล้วตอนกูโดนแขวนกูเห็นก่อน ไปปั๊บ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 ไปตอนยังไม่โดนแขวนตอนไปถอดตะขอให้ก่อน
Give it to me like.